สวัสดีค่ะทุกคนต้อนรับเข้าสู่ LisaWay แอดโป้ยเมื่อคืนมีเรื่องน่าตื่นเต้นอีกแล้วนะจ๊ะ
ใช่ครับแหมเมื่อคืนมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นครับแอดกิฟรายงานนิดนึง
ก็น้องลิสค่ะมีภาพคอลเลกชันล่าสุดเพิ่มมาอีกแล้วนะจ๊ะ เพิ่มมาด้วยคุณพ่อบาบินค่ะ
อ
เป็นคนเอามาลงเลยนี่น้อง
ื ม
มีคนแซวว่าน้องส่องพระดูสิ
<laughs> แหม่แซวน้องซะเสียเลยนะฮะแต่น้องนี่ตั้งใจดูเลยนะ
เออ จริงๆมันคืออุปกรณ์แบบ
อ่าน้องดูแบบว่าซีเรียสกับงานมากเลยอะ
ส่องอัญมณีเลอค่ามากนะคะ ที่เห็นวางอยู่เนี่ยมูลค่าไม่รู้กี่ร้อยกี่พันล้านที่เห็นเป็นเม็ดจิ้ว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 เนี่ย
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้แพงแค่อุปกรณ์นะไม่ไม่ไม่ได้แพงแค่ตัวอัญมณีนะแม้กระทั่งอุปกรณ์ในการส่องก็ยังแพงนะครับบอกเลย
ใช่ ก็คือต้องบอกว่าอันนี้เป็นภาพที่คุณพ่อลงให้ฟังหมดนะคะ หลายคนอาจจะคาใจ เอ๊ะ น้องไปทำอะไรที่กรุงโรมเออ
อืม
ไปทำอะไรบ้าง คุณพ่อลงละเอียดยิบเลยค่ะว่าตั้งแต่เช้าจรดเย็นที่อยู่ด้วยกันเนี่ย เป็นหนึ่งวันที่สุดทึ่งเลยที่เจอน้องลิสทำอะไรบ้าง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการที่พาเข้าไปดูเนี่ย เป็นมันเป็นเหมือนแบบ เอ่อ flagship ใช่ไหม เขา
อ่าเป็น flagship shop ของเขาฮะ
อ่า flagship shop ด้วยเหรอ อันนี้แล้ว flagshop คืออะไร
ใช่ก็เป็น
ไม่มีนะ flagship shop คืออะไรแอดโป้ย
ก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นจุดร้าน store ของเขาที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหมือนเรือธงของของแบรนด์เขาเลยอะไรแบบนี้ครับอ่า
ใหญ่ อ่า ก็คือพูดถึงว่าถ้ามากรุงโรมเนาะ เป็นต้นกำเนิดของแบรนด์เนี่ยต้องมาที่นี่เลยคือแบบ
ใช่ เรียกได้ว่าเป็นช็อปที่เป็นแบบเรือธงเป็น original ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาเลยประมาณนี้แหละเออ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ที่ store นี้เนี่ยมันก็จะไม่ได้มีแค่สินค้า Product ต่างๆ แต่ว่ามันยังมีพื้นที่ด้วยเหมือนอารมณ์แบบจัดแสดง เพราะเขาบอกว่า
อืมเขาก็จะมีเหมือนเป็นแกลเลอรี่ของเขาเนอะเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นพอเป็น
ใช่
flagship store เนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างไปนะครับกับร้านทั่วๆไปก็ไม่ได้แค่ขายสินค้าอย่างเดียวแต่ว่าก็มีโชว์เป็นงานศิลปะงาน art ของเขาด้วยเออ
ใช่ ซึ่งจุดนี้ล่ะค่ะ แบบที่แอดโป้ยเล่าเนี่ยแหละนะคะ คุณพ่อบาบินบอกว่า
น่าจะน่าจะถูกใจลิซ่านะ
ใช่ คุณพ่อบาบินบอกว่า
ใช่ไหม
Lisa สนใจมาก แล้วก็แบบถึงขั้นแบบใส่ใจอะ ใส่ใจจะรู้สึกว่าทึ่งว่าแบบ
อืม
เฮ้ย เด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่เป็นระดับซูเปอร์สตาร์ จะมาสนใจเรื่องการเรียนรู้อัญมณีที่แบบเป็นเรื่องของแบบ
<laughs>
อ่ะ บางคนอาจจะมองเป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะอ่า
เป็นเรื่องเรื่องผู้ใหญ่อ่า
แต่ว่าน้องแบบสนใจใส่ใจกับทุกอย่างที่แนะนำเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะในนี้เขาบอกว่าเป็นการจัดแสดงที่ยิ่งใหญ่เลยนะ ซึ่งแอดก็ไปตามข่าวของบูการีมา เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเป็นการเปิดตัวนาฬิกานะ คอลเลกชันล่าสุดนะ ที่มันเป็นแบบว่า Limited Edition มากของปี สองพันยี่สิบสองเลย
อื
ซึ่ง
ม
ทุกคนอาจจะยังไม่มีแต่ขึ้นข้อมือ Lisa แล้ว ซึ่งไม่รู้ว่า แอบซื้อกลับไปหรือคุณพ่อให้กลับไปด้วยหรือเปล่า
อาจ อาจจะให้น้องเอากลับบ้านไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าแค่ขึ้นข้อมือ Lisa นี่ก็โซเอาไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ
นั่นนะสิ
ยังไม่ทันจะขายก็เตรียมขาดตลาดได้เลย
ซึ่งต้องบอกว่าคอลเลกชันนี้นะคะ ยังไม่ต้องปล่อย ad จริงจัง แต่อย่างที่แอดโป้ยบอกพอน้องขึ้นข้อมือปุ๊บ เชื่อไหมว่า
ข้อมูเลยเหรอ
ขึ้นข้อมือเนี่ยเซเลบริตี้ทั้งหลายทั่วโล้ก
โอ ยแน่นอนฮะ
เล็งแล้วนะ
รวมถึงแฟนๆของตาลิสที่ร่ำรวยเงินทองด้วยนะฮะ
เฮ้ย พูดถึงแม่จีนหรือเปล่า
ตลาดจีนแน่นอนฮะ ตลาดใหญ่ของบูการี่ที่เขาตั้งใจที่จะเจาะเลยทีเดียวเชียวแหละ
อืม ตลาดจีน ตลาดอินเดีย แล้วก็ยังแถบเอเชียนี่ก็รวยมากนะ
แหมก็ ก็ดูอย่างแบรนด์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนหน้านี้ฮะ เคยพูดไปในคลิปว่าแม้กระทั่งคนที่ไม่กินเนี่ยก็ยังอยากจะซื้อ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม เออ
สุดท้ายคนไปแห่ซื้อกันแม้กระทั่งคนที่ไม่กินแอลกอฮอล์นะครับ ก็ไปซื้อกันเยอะแยะเลย
แอดโป้รู้ป่ะมีเรื่องน่าทึ่งกับเรื่องนี้นะ
อืม
คือคนที่ไม่กินแอลกอฮอล์ใช่ป่ะ
ใช่
ซื้อไปเก็บตังค์ไว้ใช่ป่ะพอรักน้องมาก
อือฮึ
สรุปเมา
อ้าว ทำไมอ่ะ
เมารัก
<chuckles>
อ่ะค่ะทุกคนกลับมาที่บูการีนะคะ แอดโป้จะไม่ยอมร่วมงานกับแอดกิฟแล้วนะคะตอนนี้
อืม
ซึ่งก็ต้องบอกว่าคือหรูมาก แล้วเราก็ดีใจที่น้องไม่กลัวงูเนาะ
<chuckles>
<laughs> ผู้หญิงบางคนก็กลัวงูใช่ไหม
น้องไม่กลัว
จะกลัวได้ยังไงอะเส้นนี้อ่ะไม่ใช่สิเขาเป็นเรือน เป็นนาฬิกา
เป็นเรือนเป็นเรือน
เรือนนี้ไม่รู้แบบ เป็นร้อยล้านหรือเปล่าอะ
คงแพงมากๆเลยอะครับ ดูจากรูปแล้วอะนะ
แอดโป้รู้หรือเปล่าว่าแต่ละชิ้นมันถอดได้หมดเลยนะ ตรงบริเวณหัว
อ๋อคือถอดสามารถที่จะเปิดเป็น
ใช
เป็น เป็นส่วนๆได้เนาะ
่ เขาก็บอกว่าพอเปิดหัวของงูออกมาเนี่ยก็จะเป็นนาฬิกา
เป็นหน้าปัดนาฬิกาไหม ใช่ไหมเป็นออป่ชั่น
ใช แล้วก็สามารถดึงตรงหัวออกได้ด้วยนะ
โอ้โห
ก็คือแต่ละอย่างอะแยกเป็นชิ้นชิ้นชิ้นคือแบบมันแพงแบบแพงมากอะ
ก็อย่างว่านะครับ เขาเป็นเหมือนแบบงานศิลปะของเขาอะเนาะ มันไม่ใช่แค่แบบสินค้า
อืม
โปรดักต์ ทั่วๆไปอะนะ
ค่ะ
เขาก็ตั้งใจทำอะ
แล้วรูปร่างแบบเนี้ยคือเข้าใจป่ะมันเป็น limited อะมันไม่ได้เป็นขึ้นแบบแล้วทำเป็นแบบเยอะๆ
อืม
แต่ว่าคือมันต้องเอาเพชรอะลงทีละเม็ดทีละเม็ด
อือ ๆ ๆๆ
งานเจียระไนของบูการีคือเขาหรูมากแล้วเขาก็ลงทีเม็ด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 
อันนี้เขาน่าจะเป็นแบบว่างานมือเลยนะ แบบ hand handcraft เลยนะครับ
งานมือหมด ใช่ค่ะ เขาขึ้นชื่อเรื่องงานมือหมด แล้วก็เป็นงานที่แบบว่าหรูมาก เขาบอกเลยว่านี่คือแบบเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่ แล้วก็ถ้าพูดถึงอิตาลีเนี่ย
อ๋อ
ก็ต้องพูดถึงช่างมีฝีมือของทางบูการีเท่านั้นเลย
ใช่ แล้วก็ในส่วนของความเที่ยงตรงก็ไม่ต้องกังวลนะ
เออ
เพราะว่าได้ตัวนาฬิกาเนี่ย คือได้ช่างจากสวิตเซอร์แลนด์เนาะ
อุ๊ยนาฬิกาแพงเราจะดูเวลาตอนเย็นได้ไหม
ทำไมฮะ
เพราะแอดโป้ยบอกเที่ยงตรง
เอาละครับ เช้านี้
<laughs> แอดโป้ยโดนไปสองดอกแล้วค่ะ ทุกคน
อัปเดตกันประมาณนี้นะครับเช้านี้ไปเลยครับ
เอาไปเลยเหรอ
ไม่ไหวแล้วครับ แอดกิฟ
อ่าไปเลยนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าแค่เห็นภาพตรงนี้หลุดออกมาจาก ไอ จี ของคุณพ่อนะ นี่ขนาดน้องยังไม่ได้โพสต์ของตัวเอง ซึ่งคาดเดาว่าเดี๋ยวนะน้องน่าจะโพสต์เร็วๆเนี้ยนะ
ใช่ครับ ก็อย่างที่
โอ้โห
อย่างที่พูดไปเมื่อกี้แหละเพราะ
จะยังไง
คือแค่ขึ้นมือน้องเนี่ยก็เตรียมที่จะโซเอาได้เลยนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าของราคาขนาดนี้เนี่ยจะถูกผลิตออกมาสักมากน้อยแค่ไหนนะ เพราะว่าบางทีพอเป็นงานที่เป็นเหมือนอย่างเงี้ย เป็นงานที่มัน limited หรือว่าเป็นงานที่มันพิเศษอย่างเงี้ยนะ
อ่าเอกลักษณ์เออเออ
เขาก็อาจจะทำไม่ได้เยอะมากนะครับ
ค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่าก็เตรียมแย่งกันซื้อได้เลยแหละ เพราะว่า อื้อหือ Lisa หยิบจับอะไรเนาะ ทุกคนก็คงทราบกันดีนะครับ เรียกได้
บอกแอดโป้ยก่อนว่าเข้าไปดูใน
คุ้มอะคุ้มมาก ๆ การที่ได้ Lisa มาใส่เนี่ย
ในเว็บเขาอะราคาไม่ขึ้นนะ
อา ใช่ เขายังเขายังไม่ลงใช่ไหม
ราคายังไม่ขึ้นนะ
แล้วเขาเอารูปนาฬิกาลงหรือยังครับแอดกิฟอ๋อ
เออ ลงแล้ว ก็คือลง detail ทุกอย่างคือแบบสวยหรูมากแต่
แต่ยังไม่เปิดราคา
ไม่เปิดราคานะจ๊ะ แสดงว่าแบบมันเป็นคอลเลกชันที่แบบ
แอดกิฟดูไม่ดีหรือเปล่า Sold out ไปแล้วหรือเปล่า?
อืม ยังยังไม่เปิดราคา
อืม เขา
อืม
inbox กันส่วนตัวเลย
อืม ถ้าเปิดแล้วแอดต้องซื้อแล้วสิ
ลูกค้าทักหาคุณ คุณพ่อบาบินเลย โอ้แอดต้องซื้อแล้ว
<laughs> อ๋อ อ๋อ เขาอาจจะโทรไปหาลูกค้าประจำก่อน
อา
แล้วก็จัดไปเลยเซเลบริตี้ทั่วโลก
อืม จัดเลย
อันนี้แค่ทางแบบอ่าประเทศแบบบ่อน้ำมันทั้งหลายที่หลงรักลูกเนี่ย
อืม
ก็ไม่รู้กวาดไปกี่เรือนแล้วนะคะ
อา ครับอืม
เอาวันนี้ไปดีกว่าค่ะ ก่อนที่เราจะเลื่อยเจ้ยไปมากกว่านี้นะคะ
<chuckles>
ก็เออตัวนี้ขอยอดวิวสูงๆเนาะแอดอยากได้แค่พอซื้อเรือนนี้แหละ
โอ้โฮ ต้อง ทุกคนต้องช่วยกันดูซ้ำกันคนละประมาณ สิบห้าล้านครั้งนะครับ <chuckles>
ก็คือ คนไทยประมาณช่วยกันดูประมาณสิบกว่ารอบนะคะ ทุกคน
เออทั้งประเทศนะครับ
ทั้งประเทศทั้งประเทศ
ยังไม่ถึง เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวแอดไปหลับต่อก่อนเหมือนฝันอ้ยู่นะคะ
โอ
ไปก่อนค่ะทุกคนค่ะต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆเต้าลิศได้ลองของก่อนอีกแล้วได้เปิดก่อนอีกแล้วนะจ๊ะอ่ะแอดโป้ย
อืม
bye bye แฟนๆก่อน
ได้ครับ ก็ แหม เห็นนาฬิกาน้องแล้วก็นะ เราก็ต้องหาเวลากันต่อไปนะครับ
ก้มมองนาฬิกาตัวเองเลยนะ
<chuckles>
<laughs> อ่ะทุกคนไปละค่ะเศร้าบ๊ายบายค่ะ
ได้ครับไปแล้ว สวัสดีครับ